นะคะอันนี้ เอ่อเป็นคลินิกนวดแผนไทยและโรมาจุดประสงค์คือ เป็นการรักษาตัวเองดูแลตัวเองผู้อื่น ก่อนที่จะป่วย ใช่ไหมคะเพราะว่าพื้นฐานแรกอะเราต้องรักษาตัวเองก่อน ไม่ใช่ป่วยแล้วไปหาหมอไม่ใช่ ทีนี้ถ้าเราจะดูแลตัวเองเราก็ต้องรู้จักพื้นฐานในร่างกายเรา เราจะรู้จักเส้นต่างๆสิบเส้น ที่เด็กจะที่ผู้เรียนจะต้องรู้สิบเส้นที่พอเรานวดเนี่ยมันจะทำให้เส้นคลายแล้วเราก็จะไม่ไม่ปวด หรือป่วยน้อยลง รักษาเฉพาะโรคพื้นฐานทำมะเร็งเบาหวานความดันหัวใจดอกอย่างนี้รักษาไม่ได้ อันนี้ต้องไปโรงพยาบาลถ้าปวดเมื่อยเครียดอะไรพวกนี้รักษาได้ นะคะว่าเรา บรรเทาอาการปวดเมื่อยเครียดเราจะใช้อโรมาซึ่งเป็นสมุนไพรธรรมชาตินะคะเช่นมะนาวมะกรูด มิ้นท์ กระชายหอมแดง อันนี้มันมีตั้งแต่ บรรพบุรุษแล้วเพียงแต่ว่าเราอาจจะหลงลืมเอาความทันสมัยเข้ามาเราก็เลยย้อนเอาวิชาเนี้ยมาให้สามเณรได้เรียนเพื่อกับดูแลตัวเองแล้วก็คนที่เขารักค่ะ